แมลงที่เรารู้จักแล้วมีประมาณหนึ่งล้านชนิด ผมว่าความสวยงาม ความน่ารัก ความแปลกใหม่ของแมลงเนี่ยมีสิ่งดึงดูดน่าสนใจมาก มีสีสันสวยงามพราวแพรวไปหมด เป็นโลกมหัศจรรย์นะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แมลงสยามมาได้เจ็ดปี ในวันนี้คุณพิสุทธิ์เอกอำนวยก็ได้ส่งมอบงานในพิพิธภัณฑ์ให้ลูกชายดูแลแทนทั้งหมด ส่วนตัวเขาเองได้หันมาทุ่มเทศึกษาวิจัยแมลงอย่างจริงจัง และได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับแมลงออกมาหลายเล่ม ซึ่งได้รับการยอมรับจากนานาประเทศอย่างแพร่หลาย ด้วยผลงานทั้งหมดที่ผ่านมานั้นทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นอาจารย์พิเศษในภาควิชากีฏวิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และยังได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณนิสิตเก่าดีเด่นคณะเกษตร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อีกด้วยค่ะ
อาจารย์ครับแล้วตอนนี้อาจารย์ทำงานประจำที่ไหนเปล่าครับ
ตอนนี้นี่ คือไม่ไม่ได้ทำงานประจำแล้วครับเป็นเกษียณออกจากบริษัทแล้ว
นี่ก็แสดงว่ามาทำงานเต็มที่ให้กับพิพิธภัณฑ์
ก็จริงๆเนี่ยผมก็วางแผนไว้ว่าผมจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายเนี่ยที่สวนสัตว์แมลงเนี่ย แต่ว่าพอดีลูกชายก็มารับกิจการไปแล้วมารับช่วงต่อ ผมก็เลยมาเป็นที่ปรึกษา แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสวนสัตว์แมลงสยามเนี่ยเราต้องอยู่ได้ด้วยศักดิ์ศรี คือทุกอย่างต้องพร้อมถ้ามีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเข้ามาเนี่ยเราต้องตอบคำถามได้ทุกอย่าง
ครับ ครับผม
เราแมลงเนี่ยเราต้องรู้รู้จริงไม่ใช่ว่าเราเอาสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเหมือนมามาหลอกเขาหรือว่าให้ข้อมูลที่ผิดๆเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องมาช่วยลูกว่าลูกไม่ได้จบมาทางกีตาร์
ตอนนั้นที่จะมาทำนั่นคือผมจบมาทำงานอยู่ประมาณจะปีหนึ่งพอเขาทำเสร็จไม่มีใครอยู่ที่นี่นะฮะแล้วจะให้คนอยู่อย่างเดียวเนี่ยผมก็เสียดายผมก็เลยอ่ะงั้นก็ อาสาขึ้นมาทำแล้วกัน ก็คือลาออกจากที่กรุงเทพมาแล้วก็ขึ้นมาทำงานอยู่ที่นี่เลยครับจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยยากครับคือจับไม่ถูกว่าจะจับอะไรดีความรู้ก็ไม่มีเริ่มใหม่เลยค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆมันเริ่มจากการที่เราเลี้ยงก่อนแล้วก็สองเริ่มมาจากผมชอบถ่ายรูปนะผมก็ถ่ายรูปแมลงก่อนแล้วมันก็จะได้รู้จักตัวแมลงพวกนี้มากขึ้นได้เห็นความน่ามหัศจรรย์ของมันปุ๊บมันเลยเกิดความสนใจขึ้นมา
แล้วมีงานอะไรที่อาจารย์ทำเองไหมครับตอนนี้
ได้เขียนเขียนหนังสือเรื่องใหม่ๆซึ่งยังไม่เคยมีพิมพ์ในเมืองไทยมาก่อนเช่นอย่างการเลี้ยงตั๊กแตนตั๊กแตนตำข้าวการเลี้ยงตั๊กแตนกิ่งไม้ตั๊กแตนใบไม้ การเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งหรีดนี่เราเราลงลึกนะครับไม่ใช่แบบชาวบ้านชาวบ้านการเลี้ยงจิ้งหรีดแบบเชิงวิชาการหรือเชิงอาชีพด้วยผลงานบางอย่างเนี่ยเราเราทำออกมาเนี่ยนะก็สังคมตอบตอบรับได้ดีมากอย่างหนังสือโลกและแมลงที่คุณปั่นบอกว่าน่าดีน่าสนใจเนี่ยเล่มนี้ผมพิมพ์พิมพ์ครั้งที่สามนะครับ
โอ้ ครับผม ครับ แล้วครับ
ก็ลงทุนพิมพ์เองแล้วก็เกษตรกรร้านค้าเคมีเกษตรหรือว่าพวกการอบรมเกี่ยวกับทางวิชาการมหาวิทยาลัยทุกแห่งเนี่ยใช้เป็นตำราเรียน
ครับผม
ทีนี้ผมก็ดีใจเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มหนึ่งที่สามารถทำให้เราเลี้ยงตัวพอเลี้ยงตัวได้แล้วก็สิ่งที่ผมทำมาเนี่ยอย่างน้อยเล่มหนึ่งที่เป็นผลงานที่ผมภูมิใจมากแล้วก็เป็นผลงานระดับโลกนะครับเรื่องผีเสื้อของประเทศไทยเนี่ยผมเขียนเป็นภาษาอังกฤษใช้ว่า Butterfly of Thailand ซึ่งพิมพ์ครั้งที่สอง
ครับ
ตำราเล่มนี้เป็นตำราที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากขึ้น คือจะดีจะเรียกว่าดีที่สุดใน Southeast Asia นี้ก็ว่าได้ คือผมคิดว่าตรงนี้มันไม่ไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยแต่ว่าผลงานนี้มันจะอยู่อมตะแล้วจะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้มีโอกาสเดินสานต่อได้ผมไม่ใช่เขียนแต่หนังสืออย่างเดียวแล้วก็เราได้เขียนหนังสือแล้วก็เขียนเขียนข้อมูลต่างๆวางบนเว็บไซต์เว็บไซต์แมลง ดอท คอม หรือสยาม อินเซ็กซู ดอท คอม เนี่ยนะครับ ก็ทำมาก็ห้าปีกว่าเนี่ย ก็ข้อมูลนี้ก็เผยแพร่ไปทั่วโลกเพราะผมเขียนเป็นสองภาษาทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ปรากฏว่าช่วงระยะหลังๆเนี่ย สามสี่ เดือนหลังๆล่มทุกเดือน
คนไทยใจดี
เป็นที่ยอมรับว่าพลังงานเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ในขณะเดียวกันเราก็รับรู้ด้วยว่าพลังงานแพงขึ้นและหายากขึ้น ดังนั้นการบริหารจัดการพลังงานจึงมีความสำคัญ สถาบันวิทยาการพลังงานหรือวพน จึงได้รับการจัดตั้งขึ้น เพื่อให้การอบรมแก่บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ให้มีความรู้ความเข้าใจในความจำเป็นของพลังงาน และเข้าใจบทบาทที่จะร่วมส่งเสริม ให้มีการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า เสริมสร้างคุณภาพชีวิตและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และในวันนี้ปตท.สผ.พื้นที่ปฏิบัติการสงขลา ก็ได้เปิดบ้านให้การต้อนรับผู้เข้าอบรมจากสถาบันวิทยาการพลังงาน โดยมีหัวใจสำคัญในการเปิดบ้านครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้าอบรมเห็นความสำคัญของการดำเนินธุรกิจที่ควบคู่ไปกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตชุมชนและสิ่งแวดล้อม ที่ปตท.สผ.ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยปตท.สผ.เน้นการให้ความรู้ให้ชุมชนสามารถนำไปทำได้จริง และต่อยอดนำไปสู่การขยายเครือข่ายต่อไป เช่น โครงการฟาร์มขนาดเล็ก ที่เน้นการสร้างแหล่งอาหารปลอดสารพิษในโรงเรียน และให้เยาวชนนำไปถ่ายทอดสู่ครอบครัวต่อไป การมุ่งรักษาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้ โดยส่งเสริมให้มีกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้สู่เยาวชน ที่นับวันจะหาผู้รู้จริงได้ยากขึ้น กิจกรรมในครั้งนี้เพื่อสะท้อนให้คณะผู้เข้าอบรม จากสถาบันวิทยาการพลังงานได้ตระหนักถึงบทบาทอีกด้านหนึ่ง องค์กรด้านพลังงานที่ไม่เพียงค้นหาแหล่งพลังงานเท่านั้น แต่ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน คือการพัฒนาชุมชน ดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป ร่วมพัฒนาชุมชนดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม พร้อมๆไปกับการเสริมความมั่นคงทางพลังงานให้แก่ประเทศโดย ปตท.สผ.
ทุกวันนี้ผมก็ยังสนใจแมลงอยู่ ยิ่งมีมีอายุมากขึ้น หรือว่าเราทำงานมานานมากขึ้นเนี่ยนะผมว่าผมยิ่งรักแมลงมากขึ้น มันเป็นตัวหนึ่งของตัวผมเอง ผมคิดว่าผมคงทำแมลงไปถึงตายครับ